สวัสดีค่ะ นี่บ้านใครเนาะ ลำไยดก
อ้าว ยังจะถอยอีก เราลงก่อนแหละ สวัสดีค่ะอยู่กับช่องแม่น้องหมิว เอาเร็วเร็วเร็ว
เอ้ย
โอ้โหลำไยลำไยลำไย
โอ้โหปากกว้างไว้ก่อน
โอ้ลำไยลำไย อ้าวรถคันนี้ทำไมไม่ลงสักที
โอ้ยบรรยากาศ
อะไร อะไร
โอ้สงสัยจะนั่งเบาะหลัง
เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวไม่ทันพี่เสือ
โอ้ยปากอะไป สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ยัง ฮะ
อ้วนมาแล้ว
ตึงตังตึงตังตึงตัง หาทำไมเพื่อนรัก
ว่ามาถึงก่อนแล้ว
มีเพื่อนเป็นหมาเลยเหรอ
แกงเลย
เออ
ป้าไทยบ้าน
ฮะ
มีเพื่อนเป็นหมา
ไอ้
หรือมีหมาเป็นเพื่อน
ไอ้ไอ้
นี่ยังล่ะ
มีเพื่อนเป็นหมาดีกว่าเป็นอะไรวะพูดไม่ถูกแล้ว
ไหนล่ะเจ้าของ เอาคือนางเสยอยู่ป้า
เสียงอะไรเนี่ยฮะ
เออ
ตั้งกล้องไว้ไก่แท้
ไหนไหนไหนอัน
เอ้
ซองไงเห็นไหม
นั้นของพี่เหรอใช่ไหม
ย
อะไร
นั่นน่ะ
อะไรอ่ะ
เอออยู่ในนั้นแหละ
ในรถเหรอ
เอออยู่ในนั้นแหละ
ปุ๊ก็อย่าลืมถือกล้องให้ป้าด้วย
ได้
ไหนตัวไหนที่เนื้อหวานที่สุดไหน
ตัวนั่นแหละตัวนี้
เอา
ตัวนี้เปล่าเนี่ยตัวนี้ไหม
ตัวนี้ ตัวนี้เนื้อหวานที่สุดใช่ไหม
เสือ แม่ซื้อไก่บอก
เอ้ย
บ้า
เอ้ย
ใกล้ๆแหละ
สามตัวด้วยนะไม่ใช่
นี่นะ ป้าสวนผัก
ถามตัวหิวบอก
เออเออ
ไม่ยังสู้น่ะหน้าแค่แอนคักเนาะ
เออ เออ
น่าเสีย
เออไอตัวสีแดงนั่น
เออ โอ้
เห็นกระแดงกระแดงอยู่ยัด
กระแดงกระแดงกระ
ย่าเขากลัวอดข้าวเหนียวเขาเอาข้าวเหนียวมาด้วยเห็นเปล่า
อ้าวคือบอ คือบออันนี้เลยสะคือบอยางอะไร
โอ้
เออ
ลำไยจะหมดแล้วนี่
เป็นจังไรเดี๋ยวนี้
เป็นจังไหนแล้วนี
เล่ย ไม่เจอกับงาม
ไอ้นี่มันมาบอกพี่มันเอาให้ลงไปเลย
เออ
เออมันยังมีออกมาแล้วมันได้ยิน
ป้า
เออมันอะไรค่อย บ่ อะไรค่อย
ยังเอามา
เออ
อะไร
ป้ามันคือหลายโตแถวบ้านนี่
โอ้ แอบไม่ได้ไปสองอาทิตย์แต่มึงโอนเถอะเนาะ
เคยเห็นต้นลำไย เคยเห็นต้นลำ
เออ กินคาต้นเลย
มาจากบ้านอื่นเห็นแล้วนี่ไง
เขาเจ้ากินคาต้นเลยนะ
โอ้โหดกมากเลย
ลุงบอกอย่าพาไม่ทัน 8 นาที
คงไม่ต้องไปขึ้นไกลมั้งขึ้นตรงนี้มั้งนี่
เออ
พ่อหาเพิ่นเจ้าไป
อืม
เอาขึ้นเรียบร้อยแล้วตรงนี้
เจอโทรศัพท์
แม่เพื่อน
สุเลสุเลสุเลภาษา
เนี่ย เออ
ภาษาแบบว่า
อันนี้ลำไยพันธุ์อะไรครับ
ลำไยพันธุ์อะไรย่า
พันอีดอ
อีดอ
อืม
ครับ
สิแมนอีดอ
อีเด้อ
หรือ อีดอหรือกะโหลก
เก็บทีหลังเนาะนะครับเพราะว่า
ปิดปิด
เออ
ต้นฝั่งนู้น
เก็บดูเก็บ
เสือตอนนั้นเสือมาชิมต้นไหน
อันไหนชื่อก็ไม่น่ากินสักอัน
ชิมชิม
โอ้อันนั้นขึ้นจะหมดแล้ว
ฮะ
ปิดปิด
นะ
เสือตอนนั้นเสือมาชิมต้นไหน
โอ้
ตอนนี้วันนั้นกินต้นนี้
ยเด็ดดูเด็ดดู
ไอ้ต้นนี้เหรอ
ไหนกินติด
เออ
มีอะไรที่มาก
กระตินกินในต้นดูสิ
คนเรียนหน้าดู
นี
เออ
เป็นแน่
่
เอา
เออ
ชิมจริงชิม
เห็นไหมเดี๋ยวลองชิมดูก่อนว่าหวานไหม
เออ
ฮะ
ไหนจะชิมกัน FC จะเห็นไหมเนี่ย
ชิมชิมอย่างนี้เขาให้กินยังไงอ่ะ
อืม
เอาตามสะดวก
เออ
ถ้าเขาใส่กระเป๋าแล้วก็จะกินเอง
ตัดได้เขาไม่ได้ฉีดยา
ฉีดยาไหมครับ
ใส่กระเป๋ากางเกงไม่
ฮะ
เอาเข้าปากแล้ว
กินเองเลย
ไม่ฉีดเลยไม่
ค่อยทำ
เหตุผลเหตุผล
ได้ฉีดเลย
เอ๊ะก็หวานดีนี่
ที่ไม่ฉีด เหตุผลที่ไม่ฉีดคือมันเปลืองครับ
ตั้งแต่ ตั้งแต่เป็นยังไม่ได้ฉีดยังไม่ได้อะไรเลย
ยาชีบอกมันเปลือง
ยาชีบอก
เออ
ต้นทุน
ธรรมชาติ
มัน
โอเค
เปลืองงบเลยไม่ได้ฉีดยา
อ๋อ
ครับ
อ่า
ถ้าจะฉีดมันก็กลัวเปลืองใช่ไหม
ครับ
เห็นไหมเขาทุกคนแหละ
เราไปเอาระบอก
เออ
ไปกินเอาระบอก
เออ
รอลุงอะ
เขาทุกคนแหละ
ฮะ
นี่ ลุงเดี๋ยวให้ลุงครับ
ตอนบ่ายจะขึ้นเอาแล้วมื้อนี้ก็มันไม่ขึ้นนะ
อ่า
เอาพรุ่งนี้ก็ไม่เอาไป
เอาขึ้นไปนั่งไง
ใคร จะเป็นคนขึ้น ใครจะเป็นคนปีน
ย่างเขา ย่างเขา
เอาเหรอ
หรือจ้างหรือจะไปขึ้นเอง
โอ้ยไปปีนเอาเลยแล้วไปเอารถเข้าไป
ไป
รถเข้าได้เหรอ
โอ้ย
ปิกอัพเข้าได้
ได้
ฝนตกเมื่อเช้าเนี่ย ต้องเป็นรถไถเดินตาม
บอก
เอาเหรอ
เดี๋ยวรถไหลลงตามบ้านโน้น
ไปอะไรต้องดูเวลาไปรับลูกเวลาเช้าเลย
ไปขึ้นรถไปนึง
กุญแจกระบะ
เดี๋ยวรถไถนะ
ให้พี่นวัด
ไม่
รถไถ
ไปขึ้น
เอาเพื่อพ่อหรอ
นะกินข้าวก่อน
ไปเอาลำไยเลยเหรอบอกกินข้าวก่อนเหรอ
ลุงยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
กินก่อนกินก่อน
แก
เอากินก่อน
อ้าว
หม้อ
เดี๋ยวป้าจะ
ฮะ
ลืมทักเจ้าของบ้าน
เป็นลม
เออ
ป้ากินข้าวมา
ยายชิเป็นยังไง
จ้าสวัสดีจ้า
เออ
เอ๊ะทำไมดูหน้าขาวขึ้นเนี่ย
อ่ามาอยู่พี่ละขาวบอก
ย่าย่า
ฮะอยู่แต่ในร่มใช่ไหมไม่ได้ออกไปไหน
เออ
ไม่ได้ออกไปไหน
เออ
เออดูดิหน้าขาว
ย่า
อื
ขึ้นนะ
ม
กินไม่ได้
เออ
จ้า
กูไม่ได้สัญญาณเหรอ
มาถึงก็คนหม้อหน่อไม้มาปะ
จริง เก็บไม่ไหนลงมาแก พัน
ได้ข่าวว่าเหนียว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 เอาเหนียวเหนียว
หอมมากเลย
กินพ่อบ่
หอมมาก
ทางโน้นมีอะไรนะ
อะไรอ่ะ
ที่รักนะคะ
ไม่ผมก็บลาจะมาถูกเจ๊
เขา ค่ะขอบคุณมาก
เพิ่นให้แต่กระเช้าเลย เพิ่นให้แต่กระเช้า แบนเราออกมา
หันหน้ามาหน่อย
เออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่รักนะคะ
ถือถ่ายรูปย่า
ยิ้มสวยๆอ่ะยิ้มสวยๆด้วย รู้สึกหน้าเหลืองๆแล้วเนี่ย
ไม่สวยแล้วเหลือ
หน้าเหลืองๆหน่อยป่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใส่เสื้อไง
เราใกล้แล้ว กองแล้วกองแล้ว
แหมขากล้องไม่หนักกันเนาะ
เออ
เจ้ากองนะ
นี่แหละมันหนักแค่ถือกล้องทั้งวันนี่แหละมันลำบาก
เมื่อวานนี้นะ เข้าไปในห้องนั้นนะเรา
ลุงจอดซื้อวานอน
เบิ่งนะเขาก็ได้นั่งอยู่ที่เรา
มามาเพื่อน
กินข้าวแล้วก็ไปขึ้นลำไยเนาะ
มีไก่ด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปเอาข้าวมาให้หอมแกงหน่อไม้นะ
นั่งหลังลูก โอ้ยลูกแอนไม่แอน
เข้าไปไกลไหมปาน
ย่าเราไอ้ป้าเราก็ถือติ๊บเข่ามา
ปาน ฮะ
โอ้ย
เข้าไปไกลป่ะ
แกมันขึ้นนางท่านี่สั่น
ไม่ไกลเท่าไหร่
เหรอไม่เคยไปเลยนะเจ้าเลยที
แต่ทางมันจะยากหน่อยนึง
นั่งทับท่านี่คือว่านอนหงายนอนคว่ำ
เหรอ อืม
เอา
ต่อ
อืม
รถไถเดินตาม
มันได้นั่งไม่มีเบาะ
นอนถอดหายไม่ได้
แล้วใส่ใครอ่ะ
นั่งทับแต่คือเก่าหรอวะ
ลูกย่าอาชีหรือเปล่า
เบาะสองอัน
เหรอ เออ
เบาะสองอั อยู่ลุง
อันนี้เป็น
หลาย
ตัว
ตัวนึงน่ะ
เพราะท่านในเมื่อพร้อมบอก
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
ไปหาหมออีกรอบเมื่อวานนี้ก็ไปหาหมอ
ก็ได้คือกระขังเหนียวเลย
มันเป็นตัวแม่
มันเป็นตัว
อ๋อ
ข้าวให้กิน
หนุ่มๆเยอะช่วงนี้
มันเป็นสัตว์ เดี๋ยวรอให้เป็นพืชก่อนแล้วจะปล่อยออกมา
มันเป็นตัวแม่มันตัวผู้
ยาชีผอมนะ
แกกินไม่ค่อยได้ นอนโรงพยาบาลเนี่ยแกเพิ่งจะเดินได้
ทำไมยังไงออก
เว้นทุเรียนดีไหมเห็นซื้ออยู่ เห็นสั่งทุเรียนเน่นมา เนื้อสวยไหม
ไป
เห็นสั่งทุเรียนมา
ก็น้อยเนาะ
เหรอ เก็บเงินปลายทางเหรอ เก็บเงินปลายทางเหรอ
โอ้ยเธอได้ไปตามหุ่งเนาะ
เหรอเหรอ
แต่ว่าเขาบอกว่าหมดแล้วนะ
เหรอ
แกงหน่อไม้ร้อนๆส้มตำแซ่บ
ผมก็รอลุงเมื่อไหร่ลุงจะแซงที่แซงไปแล้วมั้ง ทำไมวันนี้ทำไมลุงขับรถช้าจัง
ๆช้าอะไร
ดูข่าวอยู่
จอดซื้อไก่
พอดีผมแวะปั๊มน้ำมันด้วย ก็ยัง
เบิดมือวัน
เฮ้ย
อ้า
โอ้ใช่
แกงหน่อไม้
นี่เนาะ
ลุงบอกว่าเหนียวเหนียวๆใส่เหนียวเหนียว
สุดแล้วขาดแต่ส้มตำ
นี่นะคะ FC แกง
ใจ
นี่นะคะ FC
ไปไปจะพาไปดู
FC ก็ดู
ด้วยนะนี่ป้าเพราะแถวสุรินทร์ไม่มีนะ
ลำไยไม่มีสุรินทร์
พูดเรื่องจริงไม่มี
ว่าแล้วจะไปสุรินทร์หรือจะไปอุบล
สุรินทร์ศรีเกษแล้วพี่เพราะมันใกล้กันนะ
ปิดคลิปก่อนไหมคุย
ไม่
เย็นนี้เราก็จะไลฟ์สด
นี่นะคะสวนลำไยบ้านย่านี่นะคะสีเราก็มาจากต้นสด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 เดี๋ยวชิมหน่อยสิเดี๋ยวมาชิมหน่อยนะคะสิอ้าย อืมหวาน เอาล่วงอีก อ๊บนี่นะชิม อือหือ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะประจบคลิปที่สวนลำไยบ้านย่าชินะคะสิ นี่นะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ